ผมไม่ได้โดนอบรมมาให้เป็นคุณหนูที่ชี้นิ้วสั่งครับ มันไม่ใช่วิธีของผม เพราะผมให้เกียรติผมโดนอบรมมาว่าผมต้องให้เกียรติทุกคนฮะ
อืม อืม
การทำงานอ่ะมันต้องมันต้องราบรื่น การทำแบบนั้นอ่ะมันไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่นิสัยผม โอเคมันเหมือนแบบผมหายใจออกซิเจน
เออ
ผมผิด ขอโทษด้วยครับ ผมต้องหายใจอ่ะ คือแบบ
เอออืม
ผมแค่เป็นคน อายุ ยี่สิบแปด ที่พยายามจะรักษาเกียรติศักดิ์ศรีของ ทรัพยากรไทยของกฎอุทยานไทย
อืม
ของคนที่มาเที่ยวประเทศไทย ผมไม่เข้าใจว่าการที่ผมทำในสิ่งที่ตามเจตนารมณ์ของกรมอุทยาน
อืม
ทำให้ ผมทำเกินหน้าที่ตรงไหนฮะ
ทราย สก๊อตไม่ใช่ลูกเศรษฐีเอาแต่ใจใช่ไหม
ทราย สก๊อตเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบว่ายน้ำแล้วกินไข่ต้มกับแม็กกี้ครับ
อ่าที่เขารายงานอธิบดีคุณได้ติดตามหมดแล้วล่ะคุณถึงได้โพสต์หนังสือบอกว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเกินอำนาจเลยถูกไหม
ใช่ครับ อย่ามาพูดอะไรโดยไม่มีหลักฐานนะครับ
เออ
เพราะผมเก็บไว้หมดครับ
มักอ้างตัวเป็นที่ปรึกษาอธิบดีใช้อำนาจสั่งเจ้าหน้าที่เข้าร่วมภารกิจ แล้วใช้ยานพาหนะอุทยานโดยไม่ขออนุญาตไม่แจ้งล่วงหน้า รถเรือเขามีภารกิจประจำ การทำให้การทำงานอุทยานประสิทธิภาพลดลง
มันมีประสิทธิภาพตั้งแต่ต้นหรือเปล่าอะครับ ผมต้องถามตรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งผมต้องบอกว่าทุกครั้งคือเขาพูดหลายเรื่องโดยไม่มีหลักฐานนะครับ
อืม
ผมมีแคปหน้าจอกลุ่มคุยแชทไลน์ทุกอย่าง ขอเข้าพื้นที่วันนี้นะครับ ขอเข้าพื้นที่นี้นะครับ ขอทีมงานนะครับ
อืม
ผมไม่ได้รับเงินเดือนค่าเดินทางที่ผมบินจากกรุงเทพไปกระบี่เพื่อทำงานไม่ขอเลย
อืม
คุณจะให้ผมไปเกาะยังไงอะฮะให้ว่ายน้ำไปอย่างเดียว คุณสนับสนุนเรือไม่ได้เลยเหรอฮะ
อืม
ตอนที่เราคุยกันตอนนั้นไม่เห็นมีปัญหาเลยแล้วทำไมตอนนี้มีอะฮะ
คุณไม่ได้ขอเยอะเกินไป เรือ
พี่เห็น
เจ้าหน้าที่
พี่เห็นภาพอาหารที่ผมกินไหมฮะไข่ต้มสี่ฟองอะฮะ มันลำบากมากเลยอะฮะถ้าเกิด
ไม่หมายถึงอ่าคุณอาจจะไม่ถึงขนาดต้องมีเจ้าหน้าที่กี่คน ลดลงเรือต่างๆเป็นขบวนใหญ่โตมีไหม
ที่ปรึกษาทุกคนเขามีแบบนี้หมดครับแล้วทำไมแล้วทำไมผมใช้ในการดำเนินงานไม่ได้อะ
อันนี้ผมผมไม่ได้ว่าอะไรทรายนะ
มันต่างกันยังไงอะ ไม่ไม่ใส่ใส่ใส่รู้มันไม่ได้ว่า
อ่าแต่ผมกำลังเอาเข้ามาถามคือเอาเอาผมไปเองไม่ได้มันต้องมีเรือ คุณก็บอกอย่างนั้นถูกไหม
ใช่อะคือผมว่ายน้ำเก่งแต่คุณจะให้ผมแบบว่ายน้ำแล้วก็โดดขึ้นเรือคนไปเตือนเขามันคงไม่ได้อะครับ
แล้วคุณก็แจ้งล่วงหน้า
ตลอดครับ
ไม่ใช่คุณเดินไปถึงให้เอาอันนี้เอาอันนี้ไม่ใช่
ผมไม่ได้โดนอบรมมาให้เป็นคุณหนูที่ชี้นิ้วสั่งครับมันไม่ใช่วิธีของผมเพราะผมให้เกียรติผมโดนอบรมมาว่าผมต้องให้เกียรติทุกคนฮะ
อืม อืม
การทำงานอ่ะมันต้องมันต้องราบรื่น การทำแบบนั้นอ่ะมันไม่ใช่บุคคลไม่ใช่นิสัยผม
เอ่อคุณต้องขออนุญาตหัวหน้าอุทยานทุกครั้งไหม
บอกทุกครั้งครับ บอกทุกครั้งแต่บางทีอาจจะบอกแค่สองสามวันก่อนจะได้เขาไม่ปรุงอะไรเยอะครับ
อืม
เพราะไม่นั้นเขาจะไม่ให้เราเห็นภาพจริงครับ
อ่าเพราะฉะนั้นคุณเอาทีมงานตากล้องคือเขากล่าวหาคุณในทำนองว่าคุณตั้งใจจะไปทำคอนเทนต์ลงในช่องทางส่วนตัวด้วยไม่ได้ลงช่องทางอุทยานด้วย
ผมไม่มีบัญชีของอุทยานเลยอะครับผมไม่ใช่เล่นโซเชียลของเขาอะแล้วผมก็
เอาคุณไม่ได้เป็นแอดมินไม่มีรหัสเข้า
ไม่เขาจะให้ผู้ชายอายุยี่สิบแปดคนหนึ่งถือรหัสบัญชีของกรมอุทยานทำไมอะครับ มัน
เออ แต่เขาอาจจะถือว่าคุณทำในนามอุทยาน
ใช่ครับ
ถูกไหม
ครับก็ผมใส่เสื้ออุทยานนะครับแล้วเขาก็ไว้ใจให้ผมใส่แล้วก็ทำตอนนั้น
อ่าคน คนจะส่งให้เขาเอาไปลงไหม
ผมก็ส่งภาพอะไรตลอดนะครับให้กับอุทยานมันแล้วแต่เขาเองว่าเขาจะลงหรือไม่ลงครับ
อืมอืม
คลิปเขาก็เอาไปลงได้อะครับ เหมือนเขาแบบไม่ได้ทำเองแล้วจะมางอนทำไมอะครับผมไม่ได้แบบผมไม่ได้ห้ามเขาครับ
ไม่เขากล่าวหาว่าคุณกำลังทำคอนเทนต์เพื่อคุณเอง
คือผม
อ่าให้คุณเป็นฮีโร่
เอาจริงๆนะครับถ้าผมจะทำคอนเทนต์น่ะผมไปถ่ายแบบก็ได้ครับแล้วผมจะต้องไปตักเตือนตากแดดแล้วก็ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรเพื่อเพื่อทำให้คนรักษาทรัพยากรให้มันยั่งยืนทำไมอะฮะ
อืม อืม อืม
มันมันยากเกินไปไหมอะฮะ
เวลาคุณเตือนนักท่องเที่ยวอย่างคลิป
ครับ
เตือนไกด์เตือนเรือ
ครับ
เตือนผู้ประกอบการ บ่อยครั้งมีการใช้คำพูดดูถูกเหยียดหยามด้อยค่าบุคคลพาดพิงการศึกษาคู่กรณีว่าคุณวุฒิต่ำกว่าตัวเอง อวดอ้างว่าเป็นนักอนุรักษ์และธรรมชาติมากกว่าคนอื่น
ถ้าเกิดผมทำแบบนั้นนะครับผมคง ไม่สามารถมานั่งอยู่ตรงนี้ได้อะครับ
อืม
หลักฐานมันมีหรือเปล่าอะครับ
คุณเคยไปดูถูกใครไหม
ไม่ครับ
ผมนี่จบระดับไหนมา อะไรเงี้ย
มันทำแบบนั้นแล้วมันได้อะไรอะฮะเราสมควรที่จะ มีความร่วมมือเพื่อจะอนุรักษ์เราไปเหยียดคนมันก็ทำให้การร่วมมือมันมันมันจบตั้งแต่แรกแล้วอะครับ
อืม อืม อืม
มันไม่ใช่แนวทางการทำงานที่ถูกต้องครับ
อืม ยืนยันใช่ไหมไม่เคยไปดูถูกใคร
ไม่ครับแต่ถ้าเกิดเขารู้สึกว่า เขาโดนดูถูกมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีที่เขาคิดแล้วล่ะครับผมแค่ไปเตือนว่าคุณทำแบบนี้ไม่ได้
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดคุณมองผมในภาพลักษณ์แล้วรู้สึกว่าการที่ผมไปเตือนให้คุณทำสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
เป็นการเหยียดคุณน่ะ งั้นคุณน่าจะมีปมแล้วครับ
อืม
แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับผม
เอ่อไม่ทราบว่ามีคุณวุฒิหรือความเชี่ยวชาญหรือผลงานเด่นด้านใดทางทะเลเหรอ ถึงจะมาเป็นที่ปรึกษาที่ดีอุทยาน เพราะเท่าที่ทราบเป็นบุคคลแค่ชื่นชอบการว่ายน้ำ ทรายมักจะลงคอนเทนต์ในช่องทางตัวเอง กรณีการทำหน้าที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ โน้มน้าวให้คนอื่นมองเห็นภาพลักษณ์ด้านดีของอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลของตัวเอง โดยมักจะไม่ได้ร่วมกิจกรรมตั้งแต่ต้นหรือจนจบ มาฉวยเอาตอนนั้นไปเพื่อจะทำให้ดูเป็นภาพลักษณ์ด้านอนุรักษ์ของตัวเอง นี่ ทรายมักจะมีกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลที่เหมือนวัตถุประสงค์ที่สนองความต้องการของตัวเองเช่น ว่ายน้ำสำรวจขยะเกาะต่างๆดำน้ำความหลากหลายของปะการัง ในสถานที่และช่วงเวลาที่สัตว์ทะเลหายากเข้ามาบริเวณนั้น และกิจกรรมนี้เนี่ยมันเป็นภารกิจคืออยากจะเข้าไปทำคอนเทนต์นี้ อ่าก็เจ้าหน้าที่ต้องมาคอยเตรียมยาพาหนะน้ำมันเชื้อเพลิงอาหารสำหรับทีมงานของทรายโดยเฉพาะตัวทราย เออเหมือนกับมี mission มาเพื่อจะไปทำคอนเทนต์ตัวเองอยากจะเข้าไปดูตรงนี้เออสัตว์ทะเลหายากอะไรเข้ามา
จริงๆทุกอย่างที่ผมที่พี่อ่านมาก็มันก็มันไม่ได้ฟังดูผิดตรงไหนเลยนะครับมันก็คือข้อตกลงที่เรา ทำกันตั้งแต่แรกอะครับ
เอออันนี้ไม่เออใช่
มันโอเคมันเหมือนแบบผมหายใจออกซิเจนผมผิดขอโทษด้วยครับผมต้องหายใจอะคือแบบ
เออ เออ
คุณจะให้ผมทำยังไงอะ
เออหรือมาคุณคุณไม่ได้มาตั้งแต่ต้นจนจบแต่คุณมาคว้าเอาพงปามันไป present ตัวเอง
ไม่เราอยากคือเอาเลยเอาจริงๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเขาทำแบบนี้ก่อนหน้าที่ผมไปอ่ะทำไมเราไม่เห็นคลิปที่เขาทำบ้างอะฮะก่อนหน้านี้ฮะ ทำไมมันเพิ่งมาเห็นตอนผมทำอะฮะ
คลิปเขาอาจจะไม่หวือหวาเท่าคุณ
ไม่ก็ลองลองกลับไปดูครับถ้าเกิดมีมันก็มีครับถ้าเกิดไม่มีก็ไม่มีครับ
อืม อาหารตัวทรายมีข้อจำกัดในการกินอาหารและน้ำดื่มทรายไม่กินอาหารทะเล และอาหารที่มีส่วนผสมของวัตถุดิบจากทะเล ด้วยเหตุผลว่าไม่ต้องการทำลายทำร้ายทะเล น้ำดื่มก็เป็นน้ำแร่เท่านั้น
ใช่ครับ
อ่าลูกเศรษฐีใช้ชีวิตอย่างนี้ประมาณนั้นน่ะ หัวเราะทำไมคุณอันนี้เขารายงานนะตามข่าวอ่ะ
เรื่องน้ำแร่มันตลกอะเพราะมันน่าจะตอบทุกคนน่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วว่าทำไมผมดื่มน้ำอะฮะ คือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอะแต่ผมอยากเน้นว่า น้ำที่ผมดื่มนะครับ คือที่สำนักอุทยานอะมันมีแบบพวกลังน้ำที่เขาไปส่งให้อยู่แล้วอะครับ
เออเออ เออ
ผมก็จะไปจิกมาขวดหนึ่งอะครับผมไม่ได้รู้
ก็น้ำกินแบบเดียวกับที่คุณกินนั่นแหละ
ก็ใช่อะครับคือ
เอาคุณไม่ได้แบบเฮ้ยของผมต้องน้ำแร่ยี่ห้อนี้เท่านั้นจากภูเขาแถวแถวฝรั่งเศสอะไรนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่เพราะเพราะการที่จะดื่มน้ำที่มันมาจากต่างประเทศมันสร้างคาร์บอนในการ import เข้ามาแล้วผมเป็นนักอนุรักษ์ผมจะทำแบบนั้นทำไมอะครับ
ไม่จริงกินน้ำแบบเดียวกันที่วางอยู่ที่อุทยานอ่ะ
ใช่ครับ
เอานี่เขาเสมอว่าต้องเป็นใช่ไหมอ่านดูอารมณ์นั้นนะ
แต่คือแบบโอ้ขอโทษที่ผมต้องดื่มน้ำนะครับคือแบบนั้นผมไปดื่มน้ำทะเลก็ได้มั้งอะแบบมันคงไม่ได้อะฮะ
ใจเย็น
ไม่แล้วก็เรื่องอาหารเรื่องอาหาร
เออ อาหาร คุณจะไม่กินอะไรก็ตามที่มาจากทะเลเพราะมันคือการทำร้ายทะเล
แน่นอนนะครับ
อันนี้จริง
จริงครับ
เพราะ
เพราะว่ามัน ผมรักเขาอะผมจะทำลายเขาทำไมอะฮะแค่นั้นนะฮะ คือ ผมเชื่ออะไรผมก็ทำตามนั้นอะผมจะมาบอกให้คนอนุรักษ์อะไรได้ถ้าเกิดผม
อืม อืม
มานั่งกินทะเลในช่วงที่ผมทำงานฮะ มันไม่ใช่อะฮะ
อันนี้มันก็ไม่ได้ผิดกติกาอะไร
อุทยาน ทุกคนที่รายงานสมควรนำไปเป็นตัวอย่างด้วยครับสมควรทิ้งช่วงไม่กินอาหารทะเลตลอดเวลาเพราะว่าการทำประมงที่มันแบบทำลายธรรมชาติอะ มันมันทำเพื่อหาอาหารทะเลมาให้พวกเราซึ่งถ้าเกิดเราพักช่วงได้อะมันจะไม่ได้ต้องทำลายตลอดเวลาครับ
คุณรู้สึกไงที่มีรายงานอย่างนี้เข้าไปแล้วคุณถึงขนาดต้องบอกอันนี้ผมตามภารกิจทั้งนั้นเลยเนี่ยคุณรู้สึกยังไง
ผมรู้สึกตามจริงนะครับมันไม่คุ้มกับเวลาผู้ชมแล้วก็สังคมไทยอะที่จะต้องมาอ่านอะไรที่มัน สกปรกแบบนี้ครับ
ใช้คำว่าสกปรกเลยเหรอ
ใช่ครับคือแบบ มันมันมันไม่สมกับการทำงาน
อืม
ของภาคของภาคอุทยานที่มันมีดูแบบมีประสิทธิภาพเลยอะครับ
อืม
เราต้องเราสมควรที่จะทำอะไรที่ดีกว่านี้แล้วผมไม่ชอบที่แบบ เฮ้ยตอนนี้มันกลายเป็นว่า อุทยานกับผมอะดูเหมือนเราทะเลาะกันมันไม่ใช่ภาพส่งเสริมการอนุรักษ์ที่มันดีสำหรับคนรุ่นต่อไปอะฮะ คือเขาสมควรเห็นว่าอุทยานอะเป็นเหมือนพ่อคนหนึ่งที่ช่วยดูแลทรัพยากรแล้วเปิดทางให้นักอนุรักษ์คนอื่นๆไปร่วมงานด้วยไม่ใช่ออกมาแบบ มาทำข่าวงอนๆแบบนี้ครับมันไม่ใช่อะครับ
ทำ ออกข่าวงอนๆแบบนี้
ใช่ครับ
มาจับผิดเล็กจับผิดน้อย
ใช่ครับ
หาว่าเรามาทำงานเอาหน้า ถูกไหม อันในความรู้สึกวันนี้คุณอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกเดิมไม่คิดจะปลดทราย ออกจากการเป็นที่ปรึกษาเพราะเห็นว่าเป็นคนมีความตั้งใจในการทำงานและเป็นคนรุ่นใหม่ ที่จะเข้ามาช่วยงานอุทยานได้ดี ก็เพียงแต่ปรับปรุงในเรื่องวิธีการทำงานอย่างนะ อย่างไรก็ตาม ประเด็นโซเชียลได้ถูกเอาไปขยายความมากมายล่าสุดมาออกรายการ โดยคุณอรรถพลบอกว่าได้เครดิตเพราะกรมอุทยาน
ให้โอกาสได้ทำงาน
แต่กลับมี
พฤติกรรมแบบนี้เหมือนไม่ให้เกียรติกัน
ให้สำนักอุทยานสรุปเรื่องทั้งหมดมาเสนอ
ผม พิจารณายกเลิกคำสั่งที่ปรึกษาด้วยมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ตักเตือนแล้วไม่ยอมรับแก้ไข
คือยังไม่มีการยกเลิกนะยังไม่มีการยกเลิกแต่ ให้สำนักอุทยาน
สรุปเรื่องมา
สรุปเรื่องมาพิจารณายกเลิกตั้งเป็นที่ปรึกษา ด้วยเหตุว่า
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ตักเตือนแล้วไม่ยอมรับแก้ไข
ผมออกแล้วอะครับผมบอกหลายครั้งแล้วผมออกแล้วครับมันก็ขึ้นอยู่กับเขาเขาอยากดำเนินยังไงแต่ผมพูดแล้วว่าผมรู้ว่าถ้าเกิดผมลงคลิปพวกนี้ผมจะต้องเสียสละอะไรผมทำใจไว้แล้วครับ แล้วผมพูดแล้วผมโอเคครับ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเสียหายผมทำตามทุกอย่างตามที่เราตกลงกัน แล้วก็ทำถูกทุกข้อครับตามที่เราได้คุยกัน มันไม่มี แก้ไขวิธียังไงอะถ้าเกิดทุกอย่างมันอยู่ในกฎหมายอยู่แล้วอะครับทุกอย่างที่ผมทำอะครับ
อืม
แต่ผมรู้สึกว่าผมออกเพราะว่า เจตนาของสิ่งที่มันเป็นอยู่อะในกรมตอนนี้ มันไม่ใช่เจตนาที่มันตามกฎหมายแล้วครับ มันไปอีกทิศทางหนึ่งมันเป็นเรื่องของแบบความชอบส่วนตัวหรือ หรือ เรื่องเรื่องที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับ การทำถูกในอุทยานแล้วอะครับ
ยังไง
คือ ตอนนั้นแบบผมทำกับอุทยานได้เพราะผมรู้สึกว่าเขายัง มีหลายมุมที่ยังยึดกับกฎ ที่ที่มันเป็นกฎหมายอะครับ
อืม
แต่ช่วงหลังๆที่เขาเห็นว่าผมทำแรงเกินไปหรืออะไรแบบนั้นน่ะ คือ แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ทำแบบนี้ ได้เตือนนักท่องเที่ยวให้ทำให้ถูกกฎให้เตือนเรือไม่ให้โยนสมอ option อีกอันนึงคืออะไรอะครับคือปล่อยให้มันเกิดขึ้นนะฮะ นั่นก็ไม่ได้ถูกกฎหมายนะครับเลยถ้าเกิด
ถ้าปล่อยให้เขาทำก็ไม่ถูกกฎหมายอยู่แล้วคือไม่บังคับใช้กฎหมาย
ใช่ ใช่เลยถ้าเกิดนี่เป็นทิศทางของการเป็นผู้นำณตอนนี้ของอุทยาน
อืม
ผมว่ามันไม่เหมาะสมสำหรับผมที่จะไปอยู่ในนั้นครับ เพราะมันไม่ได้เป็นทิศทางที่มันถูกต้อง ในการอนุรักษ์หรือการรักษากฎอุทยานครับ
เขาเคยเรียกไปปักปักเตือนไหม
เขาโทรมาบางช่วงครับ
ใคร
อธิบดี
โทรมาว่า
ว่าแบบ เอ่อได้ได้เห็นเรื่องที่เขาร้องเรียนหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะครับถ้าบอกเห็นนะครับแล้วเขาถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นทรายก็จะเล่าให้เขาฟังครับ
อืม
แล้วก็แค่นั้นนะฮะแล้วเขาจะบอกโอเคโอเคเข้าใจ
เข้าใจ
ผมพูดพูดพูดไปเองเขาเขาไม่ได้บอกเข้าใจเขาบอกโอเคโอเค
ไม่แล้วเตือนไหม
เตือนครับก็เตือนครับ
เตือนว่า
ก็แบบทำให้ผู้ประกอบการเข้าใจนะว่าแบบเรามีเจตนาแบบไหนครับ
อันนี้คือเสนอแต่ไม่ได้เตือนเตือนนี่แปลว่าคุณไปทำไม่ถูก
อ๋อ ก็ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันถูกอะครับ
ไม่อธิบดีเตือนไหม
ก็เขาเขาพูดแค่ตามนั้นนะครับจะจะเป็นแนวนั้นหมดอะครับว่าแบบโอเคก็ทำให้ผู้ประกอบการเข้าใจว่าเราไม่ได้ไป
อืม
ไปทำร้ายเขาหรือยังไงแบบนั้น
ไม่ได้ไปกลั่นแกล้งรังแก
ใช่ซึ่งทรายก็ไม่ได้ทำอยู่แล้วอะเลยทรายก็
อืม
คือแบบ I don't know แบบ what's อะไรคือ option ของการทำถูกกฎก็คือมันก็มีแค่ option เดียวคือการทำไม่ถูกกฎอะฮะ เลยผมไม่เข้าใจการที่ผมพยายามจะรักษา
คือมันไม่มีทางจะพบกันครึ่งทาง
มันมีมันมีการครึ่งทางของถูกกฎหมายด้วยอะฮะ
เพราะมันคือขาวกับดำ
ครึ่งทางของถูกกฎหมายก็คือผิดกฎหมายอะฮะ
เออ
ใช่ไหมอะ
อืม
คุณฆ่าคนแต่มันมีครึ่งทางหรือเปล่าครับว่ามัน มันแค่เอามีดแทงเฉยๆได้อะมันมันก็ผิดกฎหมายตั้งแต่การมีดแทงแล้วอะฮะ
เออ อืม
ผมแค่เป็นคน อายุยี่สิบแปดที่พยายามจะรักษาเกียรติศักดิ์ศรีของ ทรัพยากรไทยของกฎอุทยานไทย
อืม
ของคนที่มาเที่ยวประเทศไทยผมไม่เข้าใจว่าการที่ผมทำในสิ่งที่ตามเจตนารมณ์ของกรมอุทยาน
อืม
ทำให้ ผมทำเกินหน้าที่ตรงไหนฮะ
อืม
เพราะว่าสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมันมันไม่ได้ทำตามนี้เหรอฮะนี่คือสิ่งที่เขาพยายามจะบ่งบอกเราหรือเปล่าว่าแบบ เหตุผลที่มันดูแรงเพราะว่ามันไม่เคยทำมาเลย นั้นมันนั้นปัญหามันคงไม่ได้ตกอยู่ที่ผมแต่ตกอยู่กับที่คน
เอา
ที่ทำมาก่อนหน้าผมอะครับสิ่งที่ผมพูดมันไม่สมควรเป็นเรื่องใหม่
อืม
จริงๆมันเป็นเรื่องที่มันเก่าแล้ว
ทราย สก๊อตไม่ใช่ลูกเศรษฐีเอาแต่ใจใช่ไหม
ทราย สก๊อตเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบว่ายน้ำแล้วกินไข่ต้มกับแม็กกี้ครับ
อืม